เคยไหมคะ รู้สึกว่าพออายุเลยเลข 6 ชีวิตมันเหมือนถูกเขียนบทไว้ให้เดินซ้ำเดิมทุกวัน ทั้งที่ในใจยังเต้นแรง เหมือนวัยรุ่นคนเดิมคนนั้นไม่เคยหายไปไหนเลย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องค่ะ วันนี้ป้าแนนซี่ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มาพร้อมกับลุงแม็กซ์สุดหล่อของเราเหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีครับทุกท่าน จะบอกว่าตอนนี้เราเตรียมเรื่องเด็ดมากระตุกหัวใจทุกคนวัย 60 บวก เพราะมี 16 กฎเก่าที่ถึงเวลาต้องปาทิ้งสักทีครับ เพื่อจะได้ใช้ชีวิตครึ่งหลังแบบถึงรสถึงอารมณ์มากที่สุดครับ
นั่นแหละค่ะลุงแม็ก วันนี้เราสองคนเลยอยากชวนมาฉีกกฎเก่าๆ ที่ไม่เข้ากับชีวิตยุคใหม่ของเราแล้วค่ะ เพราะอะไรหนอเหรอคะ ก็เพราะว่าพอเราอายุ 60 เนี่ย ไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องค่อยๆ แผ่วลง หรือปลงกับชีวิตเลยนะคะ แต่มันคือช่วงเวลาที่เราจะได้ใช้ชีวิตในแบบของเราอย่างแท้จริงต่างหากค่ะ
ใช่แล้วครับ หลายคนอาจจะยังยึดติดกับความเชื่อที่มันล้าสมัย ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราเลยแม้แต่น้อย วันนี้เราจะมาคุยกันถึง 16 กฎล้าสมัย ที่ถึงเวลาที่เราควรจะโยนทิ้งมันไปให้หมด เหมือนทิ้งของเก่าที่ไม่จำเป็นออกไปจากบ้านเลยครับ
ข้อที่ 1 แต่งตัวตามวัย เลิกคิดได้เลยค่ะ ข้อแรกนี้โดนใจป้าแนนซี่สุดๆ เลยค่ะ ใครเคยได้ยินว่าแก่แล้วใส่แบบนี้ไม่เหมาะบ้างคะ ความคิดที่ว่าเราต้องแต่งตัวให้เข้ากับอายุเนี่ย มันหมดอายุไปนานแล้วค่ะคุณผู้ชม เสื้อผ้าคือการแสดงออกถึงความเป็นเรา ไม่ใช่การติ๊กถูกตามช่องอายุที่เราเกิดมาเลยค่ะ
จริงครับป้าแนนซี่ ถ้าเสื้อตัวไหนทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ หรือแค่ใส่สบายๆ ก็ใส่เลยครับ ไม่ต้องสนใจว่าใครจะมองว่ายังไง ถ้ามันทำให้เรามีความสุข นั่นแหละครับคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ ต่อไปข้อที่ 2 เกษียณแล้วต้องหยุดทำงานทั้งหมด ไม่จริงเลยครับ กฎข้อที่ 2 ที่ควรโยนทิ้งคือเกษียณแล้วต้องเลิกทำงานทั้งหมดครับ ใครบอกว่าการเกษียณต้องหมายถึงการปิดประตูใส่เรื่องงานไปเลยล่ะครับ ถ้าคุณยังสนุกกับสิ่งที่ทำอยู่ หรืออยากจะลองสำรวจอะไรใหม่
ก็ทำได้เลยสิคะ ไม่ว่าจะเป็นงานพาร์ทไทม์ งานฟรีแลนซ์ หรือแม้แต่การเริ่มต้นธุรกิจเป็นของตัวเอง การได้ทำงานมันช่วยให้เราได้ใช้ความคิด และรักษาสมองให้เฉียบคมอยู่เสมอเลยนะคะ และข้อที่ 3 เลี่ยงเทคโนโลยี คุณกำลังพลาดโลกทั้งใบเลยนะ ข้อนี้สำคัญมากๆ เลยค่ะ คนส่วนใหญ่ที่อายุเกิน 60 ยังคงเชื่อว่าสมาร์ทโฟนหรือโซเชียลมีเดียมีไว้สำหรับคนหนุ่มสาวเท่านั้น แต่ความคิดแบบนั้นแหละค่ะ ที่กำลังปิดกั้นคุณจากเครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยยกระดับชีวิตคุณได้จริงๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ คุณสามารถใช้เทคโนโลยีในการเชื่อมต่อกับหลานๆ หรือสำรวจงานอดิเรกใหม่ๆ ได้มากมายครับ เทคโนโลยีมันเปิดโลกใหม่ให้เราจริงๆ นะครับ ลองเปิดใจดูนะครับ มาดูข้อที่ 4 ไม่ควรเดทหลังอายุเยอะ หัวใจไม่รู้จักอายุหรอกครับ มาถึงเรื่องของหัวใจกันบ้าง อย่าหลงเชื่อความคิดที่ว่าการเดทมีไว้สำหรับคนหนุ่มสาวเท่านั้นนะครับ เพราะหัวใจของเราไม่รู้จักอายุ มันรู้จักแค่สิ่งที่ใช่สำหรับมัน
ไม่ว่าคุณจะมองหาเพื่อนคู่คิด หรือความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ไม่มีอะไรมาหยุดคุณจากการเดทและตกหลุมรักได้หรอกค่ะ ไม่ว่าอายุ 60 70 หรือมากกว่านั้น ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดบางครั้งก็เกิดขึ้นในช่วงหลังของชีวิตนี่แหละค่ะ ข้อที่ 5 อย่าพูดเรื่องสุขภาพจิต การพูดคือความเข้มแข็ง ความคิดแบบเก็บเรื่องเครียดไว้คนเดียวเนี่ยต้องโยนทิ้งไปได้แล้วค่ะ สุขภาพจิตสำคัญไม่แพ้อายุเลย การพูดถึงเรื่องความวิตกกังวล ความหดหู่ หรือความโศกเศร้า ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความเข้มแข็งต่างหาก
ถูกต้องครับ การขอความช่วยเหลือหรือการปรึกษาบำบัดไม่ใช่เรื่องของคนรุ่นใหม่นะครับ จริง ๆ แล้วคนรุ่นเราเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะกว่าใครเพื่อนซะอีก การพูดคุยจะช่วยให้เราเบาลงและแข็งแกร่งขึ้นได้ครับ ข้อที่ 6 ต้องทำตัวให้เข้ากับวัย ชีวิตหลัง 60 นี่แหละของจริง ถ้าคุณอยากจะเต้นในครัว อยากจะออกทริปแบบกระทันหัน หรือลองเล่น paddle board ก็ทำเลยครับ ชีวิตไม่ได้หยุดสนุกแค่ตอนอายุ 60 แล้วคุณก็ไม่ควรหยุดสนุกด้วยครับ
ยิ่งเราไม่กังวลเรื่องการทำตัวให้เข้ากับวัยมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งสนุกกับทุกช่วงเวลาของชีวิตมากขึ้นเท่านั้นค่ะ อย่าให้ใครมาตีกรอบความสุขของเราเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 แก่เกินไปที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ ข้ออ้างเท่านั้นแหละค่ะ
ใครเคยได้ยินคำว่า ฉันแก่เกินไปแล้วบ้างครับ ไม่จริงเลยครับ คุณไม่มีวันแก่เกินไปที่จะไล่ตามความฝัน หรือลองสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะอะไรก็ตามที่จะช่วยให้สมองของเรายัง active อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาใหม่ หรือการเขียนหนังสือที่อยากเขียนมานาน ตอนนี้แหละครับ คือช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการสำรวจสิ่งที่คุณไม่เคยมีเวลาทำมาก่อนคำว่า แก่เกินไปน่ะ มันก็แค่ความกลัวที่แกล้งทำเป็นความจริงครับ
ข้อที่ 8 ห้ามพูดเรื่องเงิน เปิดอกคุยกันได้เลยค่ะ
มาถึงเรื่องละเอียดอ่อนอย่างการเงินกันบ้างครับ เลิกความอายหรือความอึดอัดใจในการพูดคุยเรื่องเงินได้แล้วครับ การพูดคุยอย่างเปิดเผย ช่วยให้คุณรู้สึกควบคุมได้มากขึ้น และได้รับการสนับสนุน
หลายคนถูกสอนมาว่าการพูดเรื่องการเงินเป็นเรื่องหยาบคาย หรือไม่เหมาะสม แต่การเงียบไว้นี่แหละค่ะ ที่อาจจะทำร้ายเราได้ โดยเฉพาะเมื่อมันเกี่ยวข้องกับการวางแผนเกษียณ เปิดอกคุยกันค่ะ เพื่อความสบายใจของเราเอง
และข้อที่ 9 ต้องชะลอทุกอย่าง พลังยังเต็มเปี่ยม
แน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้มีพลังงานเท่าตอนอายุ 25 แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องหยุดทุกอย่างลงอย่างกระทันหันนะคะ การได้ทำกิจกรรมและมีส่วนร่วมกับสิ่งต่างๆ ไม่มีขีดจำกัดเรื่องอายุค่ะ
มีวิธีมากมายที่จะยังเคลื่อนไหวได้ โดยที่ไม่ต้องทำให้ตัวเองเหนื่อยเกินไป ในขณะเดียวกันก็ต้องใส่ใจสุขภาพและร่างกายของเราด้วยนะครับ ค่อยๆ เป็น ค่อยๆ ไป แต่ไม่หยุดนิ่งครับ มาถึงข้อที่ 10 เปลี่ยนใจไม่ได้แล้ว คุณกำลังปิดกั้นตัวเองนะ บางคนเชื่อว่าเมื่ออายุถึงระดับหนึ่งแล้ว เราก็จะไม่เปลี่ยนใจหรือหัวแข็งแล้ว แต่ความจริงคือ คุณควรอนุญาตให้ตัวเองได้เติบโตและพัฒนาต่อไป นั่นคืออิสรภาพที่แท้จริงเลยครับ
มันไม่เคยสายเกินไปที่จะเติบโต หรือยอมรับว่าตัวเองคิดผิดค่ะ เพราะชีวิตคือการเรียนรู้ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตาม อายุเป็นเพียงตัวเลข หัวใจต่างหากที่นำทางค่ะ ข้อที่ 11 ห้ามตัดสินใจครั้งใหญ่ คนแก่ก็มีสิทธิ์ค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่ใช่แค่เรื่องของคนหนุ่มสาวนะคะ ถ้าคุณอยากจะย้ายไปเมืองใหม่ หรือแม้กระทั่งการเริ่มออกเดทอีกครั้ง หลังจากห่างหายไปนาน ก็ทำเลยค่ะ
แน่นอนว่าอาจจะมีคนมองแปลกๆ แต่นั่นมันเป็นปัญหาของพวกเขาไม่ใช่ปัญหาของคุณ คุณรู้จักตัวเองดีกว่าใครตอนนี้แหละครับ ข้อที่ 12 เอาคนอื่นไว้ก่อนเสมอ ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ถูกเลี้ยงดูมาในบทบาทแบบดั้งเดิม การเอาตัวเองไว้ที่หลังอาจเป็นเรื่องปกติ แต่ตอนนี้แหละครับ คือเวลาที่จะเปลี่ยนความคิดนั้น
คุณอาจจะใช้เวลาหลายปี ดูแลคนอื่นมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นลูกๆ หรือพ่อแม่ที่อายุมากขึ้น การที่เราจะหันมาโฟกัสที่ตัวเองบ้างในตอนนี้ ไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวเลยค่ะ รักตัวเองให้เป็น แล้วจะรู้ว่าโลกนี้สวยงามแค่ไหน ต่อไปถึงข้อที่ 13 ห้ามพูดเรื่องเพศ ความต้องการเป็นเรื่องธรรมชาติ มีความเชื่อที่ไร้สาระมากเลยค่ะ ที่บอกว่าเรื่องความสัมพันธ์ใกล้ชิดจะสิ้นสุดลงเมื่ออายุถึงระดับหนึ่ง แต่ความจริงคือคนจำนวนมากที่อายุเกิน 60 ยังคงปรารถนาการเชื่อมโยง ความรัก และใช่ค่ะ เรื่องเพศ
มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับ และไม่มีอะไรน่าอายในการที่จะมีความสุขกับมัน หรือพูดคุยเกี่ยวกับมัน เลิกความเขินอายและเป็นเจ้าของความต้องการของคุณได้เลยครับ ข้อที่ 14 ต้องเลี่ยงความเสี่ยงเหรอ ชีวิตมันต้องลอง เพียงเพราะคุณอายุมากขึ้น ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องใช้ชีวิตแบบเล็กๆ นะครับ ช่วงเวลาที่น่าจดจำบางครั้งก็มาจากการที่เรากล้าที่จะตอบตกลงกับสิ่งที่เราไม่รู้จักแม้ว่า มันจะน่ากลัวนิดหน่อยก็ตาม
การระมัดระวังในบางเรื่องนั้นเป็นเรื่องสมเหตุสมผลค่ะ แต่การปล่อยให้ความกลัวมานำทางทุกการตัดสินใจ มันจะฉุดรั้งคุณไม่ให้ออกนอก comfort zone ของตัวเองได้นะคะ อย่าให้ความกลัวมาขโมยความสุขไป ข้อนี้ก็สำคัญนะ ข้อที่ 15 ยึดติดกับกิจวัตรเก่าๆ ออกนอกกรอบบ้างก็ดีนะ กิจวัตรประจำวันอาจจะให้ความสบายใจก็จริง แต่ถ้าไม่ระวังมันก็อาจจะกลายเป็นร่องที่ทำให้ชีวิตเราติดอยู่กับที่ได้นะคะ
การได้ลองเขย่าสิ่งต่างๆ ให้มันแตกต่างไปจากเดิมบ้าง แม้เป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม มันมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้ชีวิตเราสดชื่นขึ้นมาได้ครับ การลองทำสิ่งใหม่ๆ และไปในที่ใหม่ๆ นี่แหละครับ ที่ทำให้ชีวิตน่าสนใจ ถึงข้อสุดท้าย ข้อที่ 16 ไม่ควรคาดหวังอะไรอีกแล้ว คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่า เพียงเพราะคุณอายุถึง 60 ไม่ได้หมายความว่า คุณจะต้องยอมรับความตื่นเต้นที่น้อยลง หรือความสุขที่ลดลงนะครับ ในความเป็นจริงแล้ว นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการยกระดับมาตรฐาน และคาดหวังมากขึ้นด้วยซ้ำไปครับ
นั่นหมายถึงความสุขที่มากขึ้น และเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนขึ้นค่ะจำไว้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องหดตัวเพื่อให้เข้ากับความคาดหวังของคนอื่น คุณมีสิทธิ์ที่จะเปล่งประกายได้อย่างเต็มที่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม คุณผู้ฟัง 16 ข้อนี้มีข้อไหนที่ตรงใจ หรือทำให้คุณรู้สึกเหมือนถูกปลดปล่อยบ้างไหมคะป้าแนนซี่เชื่อว่าชีวิตหลัง 60 ของเราเนี่ยสามารถมีสีสัน มีพลังงาน และมีความสุขได้ไม่แพ้กับตอนหนุ่มสาวเลยค่ะ
เห็นด้วยครับป้าแนนซี่ หวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้จะช่วยจุดประกายให้หลายท่าน กล้าที่จะก้าวออกจากกรอบความเชื่อเดิมๆ และใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการนะครับ
ใช่ค่ะ มาร่วมกันสร้างชีวิตหลังวัย 60 ที่แซ่บกว่าเดิมกันนะคะ
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือ กด subscribe ช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องของเราด้วยนะครับ
แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆ ที่เราจะนำมาฝากกันนะคะ
สำหรับวันนี้ป้าแนนซี่กับลุงแม็กต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ